สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรของพ่อครัวพาทัวร์พาทำนะครับ ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆนานเลยนะครับ เนื่องจากว่า ชีวิตมัน busy นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ต้องทำงานนะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับ ก็ต้องไปเรียนหนังสือก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัปโหลดคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่อาทิตย์นี้นะครับขอพักผ่อนนะครับไม่ไปทำงานแล้วนะครับ จะไปเวเคชั่นนั่นคือจะไปปิกนิกกับกลุ่ม ญาติโยมที่เป็นกลุ่มที่อุปถัมภ์วัดเทพนิมิตรอยู่นะครับ ก็ มันชีวิตมันทำงานมากๆก็ไม่ไหวเนาะเดี๋ยวจะทำงานมารักษาตัวเองนะครับ ก็สถานที่จะไปปิกนิกตรงนี้ชื่อว่าสถานที่ว่าฮอเกนเลคนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัดนี่วัดเทพนิมิตนี่เท่าไหร่นะครับ ขับรถไปก็ประมาณสัก 40 นาทีกว่านะครับ ไม่เกินชั่วโมงนะครับ ถ้าขับไวๆหน่อยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับ พอไปถึงที่นู่นแล้วนะครับ เราก็จะทำอาหารนะครับ กลุ่มคณะญาติโยมตกลงวางแผนกันว่า พอเราไปถึงที่นู่นเราจะทำอาหารและจะถวายเพลพระนะครับ ก็คือนิมนต์พระอาจารย์ให้ไปฉันเพลกับเราด้วย เพราะเราไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะทำอาหารมาถวายที่วัดนะครับ ก็จึงตกลงกันว่าโอเค ขณะที่เราไปเที่ยวเราก็ทำบุญได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จึงจะนิมนต์พระอาจารย์ไปฉันเพลที่นู่น แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ไปดูบรรยากาศที่สถานที่ ที่เราจะไปเวเคชั่นกันนะครับ พอไปถึงที่นู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเบนนี่จะถ่ายทำตัดต่อเป็น episode episode ไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ดูนะครับ ก็ติดตามให้ต่อเนื่องนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วละครับ เพราะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยหลวงพ่อออกมาพอดีเลย นิมนต์ขึ้นเลยเลยครับหลวงพ่อครับ โอ้สวยสวยสวย ว้าว
坏成这样。昨天买的。
What are you doing?
Yeah.
Ah,
Strawberry.
Strawberry.
不要。